เทปูนเสา สูงหกเมตร ดิ่งเสาเข้าแบบเสา เนอะอยู่หลังรถเหรอ ไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ย ทีมงานสายโยก หรือทีมงานสายจ้วด วันนี้เทปูนเสาสูงหกเมตร อันนี้ชุดเทเสา อันนี้ชุดเข้าแบบเสาเด่งเสา ฮะ ห้าปีห้าสิบ โอ้มันยุบลงเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเวลาตีตุ๊กตามันก็ ปีหุ่นนะ บาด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 